ห่วงห้อยพระสวยๆ สีธงชาติ ทุกท่านอยากทำเป็นไหมครับ ถ้าทุกท่านอยากทำ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เชือกเทียนสามสี แดง ขาว และก็สีน้ำเงิน นี่คือสีธงชาติไทยของเรา สำหรับงานถักห่วงห้อยพระสีธงชาติ เราจะถักด้วยกันทั้งหมดสามชั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสร้อยที่ผมได้ถักทับลายไว้หมดแล้ว เมื่อเราถักทับลายเสร็จแล้ว เราก็จะมาถักในส่วนของตัวห่วง ชั้นที่หนึ่ง ผมจะถักสีแดงและผมก็ได้นำไปประกอบกับตัวสร้อยเรียบร้อย ในส่วนของชั้นที่สองก็จะถักเหมือนชั้นที่หนึ่งลักษณะตามภาพนี้นะครับ แล้วก็นำมาประกอบกัน เมื่อเราประกอบชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเสร็จแล้ว ในส่วนของชั้นที่สามจะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเราจะทำในส่วนของห่วงห้อยพระ เราก็นำมาประกอบให้เรียบร้อย และนี่ก็คือผลงานที่ผมได้รังสรรค์ออกมา เป็นห่วงห้อยพระสีธงชาติสวยๆแบบนี้เลยครับ ทุกท่านลองฝึกทำดูนะครับ ไม่ยากไม่ง่าย ผมทำได้ทุกท่านก็ทำได้ ไม่มีอะไรยากเกินความพยายามของคนเราครับ สู้ๆนะครับ